แนะนำร้านเติมเกม FC Mobile อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย รวดเร็วปลอดภัยร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ครับ วันนี้เดี๋ยวมีข้อมูลกิจใหม่มาฝากนะครับ แล้วก็มีคาดการณ์นักเตะของกิจใหม่มาฝากนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็ อี เอ นะครับก็ค่อนข้างเปิดตัวกิจใหม่ค่อนข้างมีหลายกิจนะครับ ค่อนข้างขยันทีเดียว ก็เนี่ยก็มีพรีเมียร์ลีกแล้วก็มี Record Breaker นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันหน่อยครับ วงในก็ออกมาบอกนะครับ Record Breaker เปิดตัวในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ก็จะมีโทเค็นมีชิ้นส่วนนะครับ ข้อที่สองก็บอกว่าใช้โทเค็นแลกเป็นเพชรหรือว่าชิ้นส่วนได้นะครับ แล้วก็ อันที่สามนะครับ อันนี้น่าสนใจครับ เขาบอกว่าคุณต้องทำประตู หนึ่งพัน ลูกนะครับ หนึ่งพัน ลูก ถ้าใครเล่นโหมด วี เอส เอ ก็น่าจะทำได้สบายๆนะครับ เอ่อ ก็ต้องเล่นโหมด วี เอส เอ นะครับ ถ้าเล่น Head to Head ก็โอ้ไม่รู้มาเมื่อไหร่จะถึงนะ มา มาดูคาดการณ์นักเตะกันหน่อยครับ ตัวแรกการทำประตูก็ต้องนึกถึง ซี อาร์ เซเว่น ครับ โรนัลโดครับ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็ มา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ มาล่าสุด ก็ โอ้ยตัวนี้ในตลาด หนึ่งร้อยเก้า นะครับ แล้วก็มามีเมสซี่นะครับ มีเมสซี่ มาล่าสุดนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ สองตัวเลยนะครับ ซี อาร์ เซเว่น แล้วก็เมสซี่นะครับ ก็รอบนี้ก็จะมา หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับสำหรับเมสซี่ แล้วก็ ซี อาร์ เซเว่น นะครับ ก็ห่างหายไป สักพักนะครับ เพราะว่ามาล่าสุดนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็ ผมว่าน่าจะมาได้แล้วนะ หนึ่งร้อยสิบห้า เพราะว่า หนึ่งร้อยสิบสาม ไม่มานะครับสำหรับโด แล้วก็เมสซี่นะ มาดูตัวถัดมาครับ เป็นเปเล่ครับ กองหน้าตัวนี้ก็ใช้ดี ใช้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้นะ มาล่าสุดนี้ก็ในตลาด หนึ่งร้อยเก้า นะครับ แต่ว่าในสตาร์พัทนี่มา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ หลายคนยังใช้อยู่นะครับ ใช้ค่อนข้างดีเลย เหมือนตัวบั๊กนะครับ วิ่งไว ยิงคมนะครับตัวนี้ ตัวถัดมาครับเป็น มาราโดน่านะครับ มาล่าสุดนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ก็ผมว่าก็น่าสนใจนะครับตัวนี้ ก็ ผมว่าใช้ดีอยู่นะ แต่ว่าหลายคนก็ไม่ค่อยใช้กันนะครับ พลังงาน สี่ ดาวนะครับ สกิล ห้า ดาวเลย มาราโดน่านะครับ ก็จะมา หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับสำหรับมาราโดน่านะ ตัวถัดมาครับเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า เอส ที นะครับ โกเมสนะครับ ก็โอ้โหมาล่าสุดนี้ก็นานแล้วนะครับ ร้อยหกเลยนะครับ อาจจะเห็นตัวที่ห่างหายไปนานกลับมานะครับสำหรับ เอ่อช่วงนี้นะ เพราะว่าเหมือนมีฮีโร่ตัวที่ห่างหายไปนานเริ่มกลับมานะครับ เริ่มเอากลับมาแล้วนะครับ ตัวถัดมาเป็น ร้อยสิบสี่ครับโลซิกี้นะครับ ซี เอ็ม นะครับ เอ่อมาล่าสุดนี้ก็โอ้โห ร้อยสี่นะครับ อืมก็ค่อนข้างนานนะ เอ่อตัวถัดมาครับเป็นโบลินนะครับ ซี เอ็ม เหมือนกันนะครับ โอ้โห ถ้าไม่เห็นนี่ไม่รู้นะว่ามีในเกมนะครับเนี่ย ก็อาจจะมาร้อยสิบสามนะครับ ตัวถัดมาครับเป็นร้อยสิบสาม อาร์ ดับเบิลยู ชูรี่ครับ มาล่าสุดนี้ก็ ร้อยหกเลยนะครับ ก็นานมากนะครับ เป็นตัวฮีโร่นะ ชูรี่ก็พลังงานสี่ดาวครึ่งนะครับ ถ้า skill สี่ดาวนะ อืม ก็โอเคนะครับตัวนี้ ตัวถัดมาเป็น ร้อยสิบสี่ ซี เอ็ม นะครับหลุยส์คอตต้านะครับ มาล่าสุดนี้ก็ร้อยหกนะครับ ก็แต่ละตัวที่เอามาก็เหมือนเป็นตัวที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับมานะครับ เนี่ยครับหลุยส์คอตต้านะครับ ร้อยหกนะครับล่าสุด พลังงานก็โอเคนะครับเนี่ยใช้ได้เลย ตัวถัดมาครับเป็น โอโคชานะครับ มาล่าสุดนี้ก็ร้อยหกนะครับ เนี่ยครับพลังงานห้าไอพลังงานสี่ดาวนะครับ skill ห้าดาวเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็ผมว่าน่าสนใจนะ ก็ห่างหายไปนานครับ ก็อาจจะกลับมาในร่างร้อยสิบสี่นะสำหรับโอโคชานะครับ ตัวถัดมาครับอืมเป็นกองหลังที่ผมชอบนะครับ ตัวนี้ร้อยสิบสี่ ซี บี ดีไซยี่นะครับ ก็ห่างหายไปนานครับ มาล่าสุดนี่โอ้โหร้อยห้านะครับเนี่ย ร่างนี้ผมยังเคยใช้อยู่เลยครับ ใช้ดีนะครับตัวนี้นะ ก็อยากได้กลับมาเหมือนกันนะครับ มาล่าสุดนี้ก็ร้อยห้านะครับ โอ้โห นานมากครับ ตัวถัดมาครับเป็น ซี บี ร้อยสิบห้านะครับวีดิตนะครับ ตัวนี้ก็มาล่าสุดนี้ก็ร้อยเก้านะครับ เนี่ย ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้นะ ใช้ดีเลย ตัวถัดมาครับเป็นโคชานะครับร้อยสิบสามนะครับ ก็มาล่าสุดนี้ก็แจกนะครับ แจกร้อยหกนะ นี่ครับ ตัวถัดมาครับเป็นร้อยสิบห้านะครับ เอส ที for Run ครับ ตัวนี้ร้อยสิบเอ็ดก็เหมือนมีคนใช้อยู่นะครับ ก็ใช้ก็พอได้นะตัวนี้นะ ยิงคมนะครับ เนี่ยมาล่าสุดนี้ก็กิจกัปตันนะครับร้อยสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็จะมีกิจอองลีนะครับ มาฝากนะครับ ก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะครับมาช่วงนี้นะ อองลีนี่ก็อาจจะได้อองลีแจกฟรีนะครับ เนี่ยครับ อาจจะมาคล้ายๆเนี่ยครับ คล้ายๆสลาตันเนี่ยที่มาเป็นฮีโร่ยาวๆนะครับ เนี่ย ก็ปีกว่านะ ก็ค่อยๆทำนะครับ ก็อาจจะทำภารกิจแล้วก็มี รางวัลแจกนะครับ ว่างๆก็ค่อยๆทำนะครับ เนี่ย ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ นานนะครับทีนี้ เนี่ยเดี๋ยวก็มีอองลีแจกฟรีนะครับ แล้วก็มีเพชรมีอะไรเงี้ย เนี่ยก็จะได้ฟรีร้อยสิบสองนะครับ ไม่ร้อยสิบสองก็ร้อยสิบสามนะครับ อาจจะแจกฟรีหนึ่งตัวนะ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ